อะไรนะ คู่นี้จะต่อยเป็นคู่ที่สองนะ คู่นี้เป็นคู่ที่สองของรายการ โอเครอกันนะเว้ย สอนตีกัน
อิมาน
ห้าสิบหกจุดห้า
เกินวะ
จับมือ
ปิยวัฒน์เข็มเพชร
ทางนี้หน่อย ชม แล้วก็ขอมองหน้ากัน
ให้แฟนคลับไปแล้วเหมือนกับ
น้ำหวาน
น้ำหวานน้ำหวาน
โอเค
เดือนนภา
ห้าสิบเจ็ดจุดสองเดือนนภา
ลดลดจุดสองนะครับลดจุดสองครับ
Jeszcze raz, jeszcze raz.
ให้จับผมจับจับ ขาดมีคนไหมไม่มีอะไรเงี้ยเพราะมันมัน
ค่ะวันนี้เกินอยู่จุดสองกรัมนะคะ ก็ตอนนี้คิดว่าได้แล้วค่ะ เห็นคู่ชกแล้วค่ะก็รู้ประวัติคู่ชกแล้วนะคะ คู่ชกตอนนี้เป็นถึงแชมป์มวยมวยมวยไทยสมัครเล่นค่ะ แต่เราก็ไม่ประมาทเตรียมแก้อาวุธทางมวยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ความมั่นใจแค่ไหน
ค่ะ ความมั่นใจนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็หวังว่าจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ ค่ะก็ฝากให้ ทุกๆคนนะคะ ช่วยร่วมเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยนะคะ ที่จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะคะ ก็อยากให้ทุกคนร่วมเชียร์ค่ะ แล้วก็ติดตามเดือนนภาตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ